สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ประจำวันที่ หก สิงหาคม หกสี่ วิเคราะห์ทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ ปัจจัยราคาทองคำ มาอัปเดตรับชมครับ สวัสดีครับ พบกับผม TWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ แนวโน้มราคาทองคำ ปัจจัยทองคำ และวิเคราะห์ทองคำกันนะครับ ราคาทองถูกกดดันหลังจากถ้อยแถลงของสมาชิกเฟดที่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ขณะที่เหล่านักลงทุนมุ่งเน้นไปยังข้อมูลการจ้างงานนอกภาคการเกษตร เพื่อหาสัญญาณการฟื้นตัวของตลาดแรงงาน ราคาทองคำโลกลดลงที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญต่อออนซ์ เมื่อวานนี้ราคาทองคำปรับอัปเดตทั้งหมด สาม ครั้ง ซึ่งทั้งวันราคาทองบวกอยู่ที่ ห้าสิบ บาทครับ สำหรับราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม บาท และขายออกที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชม ดัชนีค่าเงินดอลลาร์อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสองแปด จุด ซึ่งแข็งค่าขึ้น ส่วนเงินบาทก็อ่อนค่าลงนะครับ อยู่ที่ สามสิบสาม บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งดอลลาร์ครับ ราคาทองสปอตเคลื่อนไหวทรงตัวเนื่องจากมีปัจจัยบวกและลบที่ส่งผลต่อราคาทอง ทั้งนี้ปัจจัยลบมาจากคำพูดของนายริชาร์ด แคริดา รองประธานธนาคารกลางเฟดของสหรัฐที่ส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มที่จะบรรลุเป้าหมายด้านการจ้างงานและเงินเฟ้อของเฟดภายในปีหน้า ซึ่งจะทำให้เฟดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในขณะที่นางเจเนสเยนเลน รัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาคาดว่าอัตราเงินเฟ้อรายเดือนของสหรัฐจะชะลอตัวลงภายในสิ้นปีนี้ อย่างไรก็ตามราคาทองคำได้รับปัจจัยหนุนจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็วของสายพันธุ์เดลต้าในสหรัฐ ซึ่งนายแพทย์แอนโทนี ฟาวซี เตือนว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าในสหรัฐอาจเพิ่มขึ้นเท่าตัวจนแตะที่ สองแสน รายต่อวัน ช่วงฤดูใบไม้ร่วง ในขณะที่ ซี ดี ซี ของสหรัฐอเมริกาเผยว่าข้อมูลคาดการณ์ยอดผู้รักษาในโรงพยาบาลและเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ในสหรัฐมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นครับ และหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นครับ จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ค่าจริงนะครับอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ราย ซึ่งคาดการไว้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นสี่พัน รายนะครับ ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย จากสัปดาห์หน้านี้อยู่ที่ระดับ สี่แสน ราย ดุลการค้าเดือนมิถุนายน ตลาดจะขาดดุลเพิ่ม เจ็ดจุดสี่สอง หมื่นล้านเหรียญ จากเดือนพฤษภาคมขาดทุนไปที่ เจ็ด จุดหนึ่งสอง หมื่นล้านเหรียญครับท่านผู้ชม นักวิเคราะห์สินค้าโภคภัณฑ์ในมุมไบกล่าวว่าตลาดยังไม่สามารถเป็นขาขึ้นได้ โดยยังอยู่ในกรอบที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญต่อออนซ์ และกำลังรอปัจจัยใหม่ที่จะมาส่งผลกับราคาทอง นักวิเคราะห์กลยุทธศาสตร์ของ Daily เอฟ เอ็กซ์ กล่าวว่าเนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไม่มีสัญญาณที่จะลดลง ทำให้ราคาทองคำจึงเอ็นเอียงไปทางขาขึ้น โดยราคาจะปรับสูงขึ้นหากเฟดชะลอแผนการปรับลด คิว อี นักวิเคราะห์จาก เอ็ม เอ็กซ์ Street ระบุว่าราคาทองคำดูยังเคลื่อนไหวในกรอบล่างก่อนประชุม บี โอ อี โดยยังเคลื่อนไหวแถวบริเวณระดับสำคัญที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ภาพรวมทองคำเสี่ยงเป็นขาลงครับท่านผู้ชม แนวโน้มราคาทองคำสปอตเคลื่อนไหวไซด์เวย์ โดยมีแนวต้านที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสาม เหรียญ มีแนวรับที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อออนซ์ครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับราคาทองคำก็สามารถเข้ามาพูดคุยทักทายใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ